โอ้ไปไหนครับอาจารย์ปลั๊กครับเนี่ย อากาศร้อนมากครับวันนี้ เรามาอยู่บนรถกันเนาะ โอ้ เราขับรถมาบน สันเขื่อนครับ มาดูทีมงานพวกเราทำงานครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คนบุรีรัมย์ครับ ทำงานกันครับ เอาเข้าไปครับทีมงาน ลุยกันไม่หยุด อัดกันไม่ยั้งครับ กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คนบุรีรัมย์ครับ กับงานขุดลอก แก้มลิงครับ หน้างานของกรมชลประทานครับ พิกัดที่บ้านโคลดครับ โอ้โห ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ ใกล้จะเป็นจริงอยู่แล้วครับเนาะใกล้จะ จบแล้วครับตรงนี้ไส้ในของทั้งหมดครับดินไส้ในเขาเรียกว่าดินไส้ในตรงนี้เนาะใกล้จะจบแล้วครับ ใกล้จะ สำเร็จลุล่วงแล้วสำหรับงานพวกเรา ก็พรุ่งนี้ก็จะเหลือการ ดึงดินอีกฝั่งหนึ่งแต่งชันแต่ง slope ก็น่าจะใกล้ครับ ว่าพรุ่งนี้นี่ เอาดินออกด้านในเนี่ยเกือบจบเลยครับไม่แน่เนาะ เหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ โยนคล่องๆหน่อย ก็น่าจะ ตรงนี้รู้เรื่องครับ ครับเราไม่คุยเยอะแล้วให้เพื่อนๆได้ชมรถขุดไปพลางๆครับกับการทำงานของ ทีมนักขุดของเราครับอาจารย์ปลั๊กอาจารย์แอบแล้วก็ อาจารย์เต้ครับ ดูแล ควบคุมหน่วยที่2ของพวกเรา พวกเรามี2หน่วยครับหน่วยที่1อยู่ที่ลำปลายมาศครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เช่นกันครับงานขุดบ่อ ที่2ที่ลำปลายมาศก็คือ 25,000 คิวครับ ช่วงนี้เราทำเป็นงานชลประทานกันครับเนาะ ช่วยทอยกันไปครับเนาะเมื่อกี้คันเจ้าโคมัสึทอยไม่ทันครับ ก็เลยเจ้า XCMG ขึ้นมาทอย ช่วยแล้วก็พอเสร็จก็จะลงไปทอยด้านล่างอีกครับ นะฮะตรงนั้นครับผมปรากฏให้ลึกกว่าระดับเดิมเรียกว่าลึกกว่าระดับดิน ระดับความลึกของการ เรียกว่าแบบครับเนาะลึกกว่าแบบเพื่อที่จะเอาดินลงมา กลบครับเรียกว่าเอาดินด้านล่างหรือดินโคลนเนาะ ดินแคละดินโคลนมา โยนมากลบครับ นี่ฮะ เรื่องการโยนดินไม่ใช่เรื่องยากครับการขุดเจาะการโยนนี่อาจารย์ปลั๊กก็ทำได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องหา คนขับเนาะ ที่อื่นครับเอาแต่ทีมงานในโรงงานพวกเราก็ทำได้ครับแต่ว่าถ้าเรื่องของการแต่งคันแต่ง slope ก็จะ เรียกว่ายากหน่อยเนาะ เพราะเราไม่ได้หัด มา หรือว่าเรียนทางนี้มาหรือว่าเป็นอาชีพของพวกเราในการขุดในการขับรถขุดครับเนาะเราก็มีหน้างานอย่างอื่นอาจารย์ก็ได้เป็นช่างระดับ ขั้นเทพพอสมควรครับรถ10 ล้อรถพ่วงรถแก๊ส ทำได้หมดครับเนี่ยถือว่า ประสบการณ์ด้านช่างครับ แต่วันนี้เราขาดคนขับไปครับเราก็ สามารถที่จะทดแทนกันด้วย คนขับของพวกเราได้ครับ อยากฝึกฝนอย่างเงี้ยครับผมเนาะ จริงๆแล้ว เรื่องของการเปิดบ่อขุดบ่อขุดแนวเจาะบ่อเจาะแนวนี่ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่จำเป็นต้องเอาคนอื่นคนไกลครับ เอาทีมงานพวกเราก็ทำกันได้สบายครับแค่ขุดบ่อ แค่เจาะดินนี่ไม่ใช่ว่าปัญหาเนาะ แค่เจาะดินขึ้นดำแค่ขุดเป็นเรื่องปกติครับ แต่เรื่องของที่สำคัญคือการแต่งคันแต่ง slope ไปนั่นแหละครับ แปลว่าทำไม่เกิน บ่อสองบ่อนี่เป็นงานแน่นอนครับ แต่เราก็ไม่มีโอกาสได้ทำครับเพราะเราหน้างานเรามีหลากหลายหน้างานเรามีเยอะ เรามีหน้างานที่ต้องทำหลายๆตัว แต่ก็ให้ดูครับอยากถ่ายคลิปให้ดูถ่ายคลิปให้ชมกัน คลิปพวกเราก็จะเป็นการสื่อให้เห็นถึง หน้างานของพวกเราว่าทำอะไรมั่งตอนนี้ทำอะไรวันนี้ อยู่ตรงไหนใครขับคันนี้เนาะ ใครขับคันนั้นว่างานครับเนาะ พวกเราก็มีนักขับมาหลายๆคนด้วยกันเนาะไม่ใช่ว่าเรามีแล้วก็มีมาหลายคน อยู่ได้มั่งไม่อยู่ไม่ได้มั่งก็มีเยอะครับเนาะ แล้วแต่เหตุผลครับบางคนก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง ปัญหาหลายๆอย่างไม่ว่ากันครับ ก็ไปกันแล้วก็ต่างคนต่างไปครับไม่มีอะไรหรอก ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างอยู่ไปครับ อยู่ได้ด้วยกันแค่ไหนเอาแค่นั้นแหละครับผม ดูรถขุดเพลินๆไปครับ อากาศก็ร้อนครับวันนี้เราเลยนั่งบนรถครับเพราะว่าร้อนจริงๆครับ ยืนแล้วจะเป็นลมครับ ไม่ไหวก็ต้องหลบแดดอยู่ในรถเลยนะครับ บางคลิปก็เดินไปใกล้รถมั่งแต่บางคลิปนี่ก็ไม่ไหวจริงๆครับ อยากให้เพื่อนได้เห็นได้ชมจริงๆครับแต่ว่าบางทีเราไม่ไหวเนาะ มันร้อน แล้วก็จะไม่รู้จะพูดอะไรครับวันนี้อยู่หน่วยที่2ครับวันนี้ ก็จะเว้นวันเงี้ยประมาณว่าถ้าเราอยู่หน่วยที่2ก็จะไม่ได้เห็นคลิปหน่วยที่1นะฮะเพราะเรายังไม่ได้ไปแต่ว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปเพราะว่าเมื่อกี้ผู้จัดการเปิ้ล คืออาจารย์เปิ้ลของเรานี่ ไลน์มาบอกเราว่าข้าวสารเราหมดแล้วครับ เพราะว่าทีมงานไปอีก3ท่านครับวันนี้ อยู่นู่นทีมงานเราไม่ใช่เล็กๆนะฮะมีรถดำ6คัน รถขุด4คันครับ คือว่าอยู่ตรงโน้น เอาเข้าจริงๆนี่ มีแต่ ผู้ชายชายฉกรรจ์ครับ10ท่านนี่ก็กินข้าววันหนึ่งนี่ก็โอ้โห ครึ่งกระสอบครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมเนาะ เราต้องจัดการบริหารเรื่องอาหารการกินให้พี่น้องของเรา หรือทีมงานของเราครับ เอาให้เต็มที่ครับวันนี้ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ทำให้ถึงเวลาอัดเข้าไป ทีมงาน จัดเข้าไป สบายมากครับแค่ดึงดินแค่นี้เนาะ งานหมูหมูสำหรับอาจารย์ปลั๊กครับ โคกหนองนายังขุดมาแล้วครับ ตามภาษาอะไรครับแค่โยนดินแค่นี้เนาะ โคกหนองนานี่ก็คือบรรเลงนะครับไม่ใช่ว่าธรรมดาครับ ทำเป็นครับ เพื่ออนาคตครับ ให้ญาติพี่น้องเอารถคนละคันไปเนาะ ให้ลูกหลานไปทำไป ใครขยันใครเก่ง ใครอดทนได้เนาะ ทำงานทุกวันนี่ เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องอดทนด้วยครับ เพราะมีปัญหาหลายๆอย่างครับเก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความอดทนด้วย มาดูกันหลายๆมุมเนาะ โอ้ นี่ ทางด้านของอาจารย์เนี่ยก็ดึงดินออกไปให้ไกลที่สุดครับโยนไปให้ไกลที่สุดแล้วก็อาจารย์เต้นะข้างบนครับเนาะคอยดินออกไปแล้วก็ใช้ เรียกว่าใช้ผานดันไปเรื่อยๆครับขยับดินออกไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะเรียกว่าการทอยดินโดยรถขุดครับ ผมมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟังนะครับมีหจกครับเขามีหจกมีความสามารถครับในการวางแผนงานเนี่ย ใช้รถขุด4คันอยู่ในบ่อเดียวกันครับ ใช้ทอยอย่างเดียวครับที่เขาสุดยอดมากครับ ก็เขาไม่ได้เอารถ10ล้อมาทอยดินออกรถ6ล้อกันเนาะ ผมว่าก็ดีนะถ้าวางแผนถูกนี่สบายเลยครับ โยน 4-5 ต่อนี่โอ้สบาย เหลือตังค์นะครับเพราะว่ารถขุดนี่ ถ้าโยนมาอยู่ได้ทั้งวันเนาะ ไม่ต้องทำทางเนาะไม่ต้องลื่นไม่ต้องดันตูด โอ้เนี่ยฮะ มันไม่เสียเวลาครับถ้าเราออกไปไกลเนาะแต่ถ้าเราออกไกล500 เมตรกิโลนึงเนี่ย รถขุดก็ไม่มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์แค่ขุดขึ้นรถดำอันนั้นคืออีกรูปแบบหนึ่งเนาะ แต่ถ้าตรงไหนเขาราคาไม่เยอะสามารถดินออก ข้างคันขึ้นปั้นคันได้แล้วดินกระจายข้างๆคันได้นี่ เราใช้รถขุดอย่างนี้นะครับโอ้ มันได้กำไรแน่นอน แต่ว่าหมายถึงว่าต้องมีทักษะนะครับเนาะการทำงานทุกๆอย่างเลยครับไม่ว่า ขุดเหมือนกัน พื้นที่เท่ากัน แต่วิธีการจัดการบริหารต่างกันครับ บางท่านก็ได้กำไรบางท่านก็ขาดทุนนะครับงานแบบนี้เนาะ เรามาเล่าสู่กันฟังครับไม่ใช่ว่าเรารู้เรากำลังเรียนรู้ครับ จะพูดที่คือเราเรียนรู้ครับไม่ใช่ว่าเรารู้เนาะเรียนรู้หลายๆด้านในการทำงานครับ การขุดโคกหนองนาเราก็จบหลักสูตรมาแล้วครับเรื่องของการขุดห้วยชลประทานขุดแก้มลิงบางทีเราก็ต้องทำตามแบบเขาอาจจะยังไม่แม่นยังไม่เก่งครับนะฮะแต่ก็จะ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับเนาะทีมงานศิษย์รัฐคุณบุรีรัมย์ครับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่ลืมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราครับสวัสดีครับ